เป็นเพราะเรากำลังเก็บรักษาสิ่งมีชีวิต เราก็ต้องทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ จริงๆเขาไม่ได้ชอบความเย็นนะ พี่อยากจะใช้โอกาสนี้อธิบายให้ทุกคนฟังเลยดีกว่าว่า เอ๊ะทำไมเวลาที่ได้ยินว่าเออโปรไบโอติกเนี่ยต้องอยู่ตู้เย็น แปลว่าโปรไบโอติกของไทยไม่ควรต้องอยู่ตู้เย็นนี่ เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ไทย ถ้าเกิดโปรไบโอติกสายพันธุ์ต่างประเทศหนาวๆ โอเคมันชอบหนาวๆ สายพันธุ์ไทยต้องไม่ต้องไม่ต้องแช่เย็นอะไรเงี้ย จะมีคนคิดอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นนิดนึงตรงที่ว่าโปรไบโอติกทุกสายพันธุ์ การที่ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ คือต้องใช้ความเย็น เพราะเขาเนี่ยไม่ได้ชอบอุณหภูมิเย็นเขาเติบโตอยู่ในร่างกาย ร่างกายของเราอุณหภูมิอุ่นนะ แล้วอยู่ในร่างกายเนี่ยอุณหภูมิของเขาโต และเขาหาอาหารกินเองในร่างกาย เมื่อเราเอาเขาออกมา และเขาอยู่ข้างนอกร่างกาย ถ้าเกิดอุณหภูมิอุ่นเขาโตอีก พอเขาโตปุ๊บ ใครเอาอาหารให้เขากิน ไม่มี ไม่มีปุ๊บ เขาจะตาย และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เราจะต้องเอาความเย็นทำให้เขาอยู่เฉยๆ ก่อนที่เขาจะมาหากินเองในร่างกายของเรา